สวัสดีครับสวัสดีนะครับ เอฟ ซี แฟนหวยนะฮะสำหรับในที่ในช่องนะครับหวยลาวทุกๆท่านกันเลยแล้วก็กลับมาพบกันนะครับสำหรับในคลิปนี้กันแล้วนะครับเนาะอ่ะไม่เข้าก็ต้องตามกันต่อนะครับเนาะก็หวังว่างวดนี้จะมาแล้วกันถ้างวดนี้ไม่มาก็ต้องปรับสูตรใหม่แล้วเนาะเออสูตรมันไม่เข้าก็ต้องเปลี่ยนสูตรใหม่มานะครับเนาะอ่ะก็ตามกันต่ออีกสักงวดแล้วกันนะครับสำหรับในสูตรทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นในที่ในสอง หนึ่ง สอง สอง นะครับอืมก็มาดูกันแล้วกันนะฮะงวดนี้จะได้เลขไหนนะครับหรือถ้าใครเลือกไม่ได้ว่าจะเอาเลขไหนก็ รอติดตามในชุดสรุปแล้วกันนะครับเนาะสูตรสอง หนึ่งกันก่อนนะครับเนาะ อ่ะงวดที่แล้วก็หลักหน่วยมาไหมหลักหน่วยมันก็มาอยู่เนาะ สี่ตัวมาหนึ่งตัวเนี่ยนะฮะมันก็ได้เลขวิ่งอยู่เนาะแต่มันตัวเจาะนี่มันไม่มาอีกครั้งก่อนก็มาหนึ่งครั้งก่อนก็มาห้าเนาะมาในบน ล่าสุดก็ติดเจ็ด แปด เก้าแล้วกันนะครับเนาะสำหรับ ในงวดล่าสุดงวดล่าสุดชนกัน ชนกันในที่ใน สอง สาม สี่เนาะ สอง สาม สี่ชนกันก็มาสี่เนาะเออเนี่ยถ้ามันชนกันในหลักหน่วยล่าสุดก็มีชนกันนะครับเนาะอืมล่าสุดนี่ชนกันในที่ในเจ็ดกับแปด หรือจะเน้นเจ็ดเน้นแปดนะครับ ในทั้งสองสูตร อืมเพราะว่ามันก็ถ้ามันชนกันแบบนี้มันก็มีโอกาสนะครับที่จะมาในเลขวิ่งนะฮะ เนาะเจ็ดกับแปดเน้นเจ็ดเน้นแปดแล้วกันนะครับอ่ะจับสองตัวนะครับสลับในทั้งสองสูตรเลย เอ๊ะหรือว่าจะจับหลักหน่วยนี่จับคู่กันนี่เนาะ <laughs> จับหลักหน่วยหนึ่ง สี่อ่ะครั้งก่อนหนึ่ง หนึ่ง ไม่ได้นะแต่มันก็มาสองงวดแล้วนะถ้าจับหลักหน่วยมาจับหลักหน่วยสองสูตรเนี้ยมาจับคู่กัน มาดูในล่าสุดนะฮะก็สู้กันต่อนะครับเราก็ขอให้มาแล้วกันนะครับสำหรับในหรือใครอยากได้ในสูตรใหม่นะฮะก็เลขนามสัตว์สูตรเลขนามสัตว์อืมไม่ได้ใช้นานแล้วเนาะเดี๋ยวรอติดตามแล้วกัน สอง เจ็ด สอง แปด สอง เก้าแล้วก็สอง ศูนย์ สาม เจ็ด สาม แปด สาม เก้าแล้วก็สาม ศูนย์นะครับ ส่วนต่อไปนะฮะก็จะเป็นในสูตรสอง สอง ล่าสุดก็จะได้ในที่ในสาม สาม แปด สาม เจ็ด สาม หก สาม ห้า สี่ แปด สี่ เจ็ด สี่ หก แล้วก็จะเป็นในที่ในสี่ ห้านะครับ อ่ะยังไงก็ขอให้ถูกโชคดีแล้วกันนะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นในสูตรงวดที่แล้วนะฮะอ่ะสูตรนี้ ลงมาหนึ่ง สอง สามงวดนะครับอ่าในสองงวดงวดล่าสุดสามงวดงวดนี้นะฮะเนาะซึ่งมันไม่เข้ามันก็หลักหลักหน่วยก็ยังมาเนาะลงตั้งแต่ในงวดแรกนะครับ สูตรนี้เป็นสูตรตรงๆนะ เนี่ยมาหนึ่งอยู่เนาะ แล้วก็ล่าสุด ก็มาห้าอยู่เนาะหลักหน่วยนะฮะหรือจะเน้นเอาในสูตรนี้เป็นหลักหน่วยอ่ามีเจ็ดกับแปดด้วยนะครับ นะเพราะว่าในสูตรเมื่อกี้ก็มีเจ็ดกับแปด หรือจะเอาเจ็ดกับแปดไว้ในหลักหน่วยอ่ะเดี๋ยวมานะครับวิเคราะห์กันอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะฮะในที่ในตรงสูตรนี้ สูตรสอง สอง ห้านะครับในสูตรนี้ก็จับคู่กันไปในที่ในหก หก เจ็ด หก แปด หก เก้าแล้วก็หก ศูนย์ เจ็ด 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 แปด เจ็ด เก้าแล้วก็เจ็ด ศูนย์อ่ะสามสูตรขนาดนี้นะครับไม่เข้าจากสูตรก็เงินแหละนะครับเนาะแต่มันก็มีชนกันนะในสูตรนี้ ชนกันสาม เจ็ด สาม แปดเนาะอืม อ่ะลองนำไปลุ้นแล้วกันนะฮะ สูตรนี้มีชนกันไหม ไม่มีนะฮะนี่ลองดูแล้วกันนะครับ ก็นั่นแหละนะครับเพราะว่า ถ้าเอาจริงๆอย่างตรงนี้มันหลักหน่วย นะครับมาหลักหน่วยเนาะ แล้วมันก็ไปชนกันนะครับในสูตรนะครับ สองสูตรนี้ แปดกับเจ็ด อืมเน้นแปดเน้นเจ็ดแล้วกันในงวดนี้นะครับอ่ะมีอีกสูตรหนึ่งด้วย สูตร A บวกสูตรนี้หกชุดเท่านั้นนะฮะ งวดที่แล้วนี่ก็ไม่มานะอืม ปกติหลักหน่วยมันจะมาอ่ะเจอเจ็ดกับแปดอีกแล้วเนาะ งวดนี้วิ่งเจ็ดนะวิ่งเจ็ดกับแปดเลยนะผมว่านะครับเนาะ อืมนำไปลุ้นแล้วกันนะครับเจ็ดกับแปดก็หวังว่าจะมาแล้วกันนะฮะก็อาจจะไปเปรียบเทียบกันนะครับกับในสถิติก็ได้เนาะในงวดที่แล้วนะที่ในสรุปเนี่ย อันนี้สถิติเลขที่ออกบนหนึ่ง หนึ่งนะผมให้ไปศูนย์ หนึ่ง สอง แล้วก็อันนี้สถิติล่างเนาะที่ออกล่างนะครับในที่ในแปดห้าเนาะ ผมก็ให้ไปในที่ในห้า หก เจ็ดเนี่ย เนี่ยบางท่านเอาศูนย์ หนึ่ง สองมาจับกับห้า หก เจ็ดเนี่ยก็มาหนึ่ง ห้า ครั้งก่อนก็เหมือนกันนะครับครั้งก่อนให้ไปเก้า ศูนย์ หนึ่งนะครับอีกศูนย์หนึ่งให้ไปหนึ่ง สาม ห้านะก็มาออกหนึ่ง หนึ่งเนี่ย เออหรืออาจจะรอไปเปรียบเทียบกันนะครับกับในสถิติที่ออกทั้งบนทั้งล่างนะครับซึ่งในตรงเนี้ยนะครับเนี่ยมันก็ออกเลขเดิมไปแล้วนะสำหรับในสถิติที่ออกบน งวดก่อนออกห้าแปดเนี่ยก็มาออกห้าแปดเหมือนกันแล้วก็ล่าสุดนะครับออกห้าหนึ่งเนี่ยก่อนหน้านี้เองนะฮะ แล้วมาออกห้าหนึ่งเหมือนกันถัดไปก็น่าจะออกเลขเดิมมาแหละนะครับอยู่อยู่ในนี้นะครับเนาะอ่าก็เดี๋ยวยังไงก็รอติดตามแล้วกันนะครับเนาะในในชุดสรุปนะครับสลับในสถิติบนสถิติล่างนะครับเลขมันก็ออกวนๆซ้ำๆในตัวเดิมมาแหละนะครับเนาะอ่ะยังไงก็ขอให้โชคดีแล้วกันนะครับอ่ะในสูตรนี้นะเดี๋ยวจับคู่ ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปด หนึ่งหก หนึ่งเจ็ดแล้วก็หนึ่งแปดนะก็ย้ำในตัวเดิมนะครับสลับไปที่หลักหน่วย ก็ถ้างวดก่อนมันหลุดนะงวดถัดมามันก็มีมานะครับในที่เลขเด่นปกติมันติดติดมาสักตัวนะแต่หลังๆนี่มันก็เริ่มหลุดแล้ว นี่ เนี่ยถ้าได้หลุดมาเข้าถ้าได้หลุดอ่ะงวดนี้ก็ขอให้ มาเข้าแล้วกันนะขอให้เข้าตรงๆ ห้า ห้าแปด เก้าเนาะอืมอาจจะสลับอยู่ในตรงนี้ก็ได้เนาะเจ็ดแปดนะเลขพี่เลขน้องหรือเปล่าเนี่ยในงวดนี้อ่ะยังไงก็อย่าลืมกดไลค์นะฮะเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับก็ครบทั้งนะครับสูตรนะสูตรสองตัวสูตร A บวกนะสลับในสูตรนี้ แล้วก็ในสูตรทั้งสามสูตรนะฮะไม่ว่าจะเป็นนะครับในสูตรในที่ในสูตรสอง หนึ่ง นะครับสูตรสอง หนึ่งนะแล้วก็สูตรสอง สอง แล้วก็สูตรสอง สอง ห้าเนาะเออนี่ทั้งสามสูตรนะครับก็หวังว่าจะมาสักสูตรแล้วกันนะครับถ้าเกิดไม่เข้านี่ก็งวดถัดไปนี่ก็เดี๋ยวนะครับปรับสูตรใหม่แล้วกันนะครับหรือใครอยากได้ในสูตรไหนนะครับก็คอมเมนต์เข้ามาขอกันเข้ามาได้นะครับข้างล่างใต้คลิปกันได้เลยนะฮะผมก็อ่านทุกๆข้อความทุกๆคอมเมนต์นะครับเนาะอ่ะนี่แหละไม่เข้าสักสูตรเลยเนาะเออน่าจะมาสักสูตรนะ มาสักสูตรหน่อยก็ไม่ได้นะครับเนาะ <laughs> อ่ะยังไงก็ขอให้โชคดีด้วยกันนะฮะสำหรับในหวยลาวในงวดนี้นะครับแล้วพบกันใหม่นะครับในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ